ปวดศีรษะ ท้ายทอย แขนขาอ่อนแรง มือเท้าชา อาการเริ่มต้นของเส้นเลือดในสมองตีบ ผลวิจัยพบว่าสารสกัดจากธรรมชาติสูตรนี้เพียง 7 วัน ช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ ถ้าคุณปวดศีรษะบ่อยๆ คงเข้าใจนะครับว่ามันทรมานแค่ไหน วันนี้ผมเลยอยากเชิญชวนคุณ ถ้าคุณมีอาการอ่อนแรง มือเท้าชา อย่าปล่อยทิ้งไว้ รีบใช้ BETAOIL เป็นตัวช่วยนะครับ ที่ผมอยากให้คุณได้ลอง เพราะไม่ว่าทั้งเรื่องประสิทธิภาพ ก็มีงานวิจัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย รองรับมาแล้วว่าได้ผลจริง โดยงานวิจัยนี้ได้ให้ผู้เข้าร่วมทดลองที่มีอาการไขมันในเลือดสูง มีอาการอ่อนแรงปวดศีรษะ ทาน BETAOIL เป็นระยะเวลา 7 วันพบว่า ผู้เข้าทดลองมีอาการปวดศีรษะลดลง แขนขากลับมามีแรงขึ้น เนื่องจาก BETAOIL ได้เข้าไปช่วยสลายไขมันในเลือดทำให้หลอดเลือดของเราไม่อุดตัน หัวใจกลับมาทำงานได้ปกติ แต่ก็มีคำถามนะครับว่าเมื่อช่วยลดไขมันในเลือดแล้วปลอดภัยหรือเปล่า เราจึงมีสถาบันรองรับความปลอดภัย องค์การอาหารและยา สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย รองรับว่าส่วนประกอบสำคัญอย่างน้ำมันรำข้าว คาโนล่าออยล์และน้ำมันมะกอกของ BETAOIL กล่องนี้ สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดได้ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจหลอดเลือดอุดตัน ส่งผลทำให้ผู้เข้าร่วมทดลองมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่หน้ามืดหรือเวียนหัวเหมือนแต่ก่อน หลายคนหมดกับค่ารักษาพยาบาลเท่าไหร่ก็ไม่หาย บางคนปล่อยทิ้งไว้จนเกิดเป็นโรคอัมพฤกษ์อัมพาต อย่ารอช้าให้ BETAOIL กล่องนี้ดูแลคุณนะครับ คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อ BETAOIL ได้เลยนะครับ แต่ถ้าคุณกลัวว่าจะไม่ได้ผลไม่ต้องกังวลนะครับ BETAOIL มีนโยบายดูแลคุณจนกว่าจะดีขึ้น ดีไหมครับ ถ้าดีคลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อได้เลยครับ วิทยาการการแพทย์ก้าวไปข้างหน้าแล้ว เหลือแค่คุณตัดสินใจลอง การใช้ชีวิตแบบไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐครับ